สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบมาพบกันกับ
สบายด
เจ๊เจี๊ยบีเทยเฒ่าค่ะไม่สวยค่ะแต่ไม่ค่อยว่างค่ะ
สวัสดีครับ กับผมณัฐพลคนโก้ครับ มาในช่องเจเจี๊ยบครับแต่อยู่ในบ้านกับผมเองครับ
มาทำไมช่องฉัน
เอ้า
แต่ไม่ได้มีช่องนะ
ช่องเธอมันไม่ได้ เขาน้ำแน่เห็นว่าก็ได้
และการกินแหละพี่น้อง
มันนี่กินมัดมือบ่เฮ้ยอะไร
เมื่อในกินเบิดมือค่ะไม่ได้ไปใส่บริเหตุเวียกที่งานแต่กินค่ะ
บ่มีเวียกมีงานเฮ็ดบ่คะ
เอายังติดขนแต่วาน
หาคุดจิรอกับประมาณ
ยังติดฝนแต่วาน
หาคุดจิรอกับประมาณ
หาโกจิรอก็ได้10 กว่าโตค่ะ
เมื่อวานได้สักได้บ่ล่ะ
เมื่อฝนตกนะบ่ได้ค่ะพี่น้อง
เขาเอื่อยละลาย
ตำมะขามน้อยค่ะพี่น้องแซ่บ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 
มามาพี่น้องกินตำมะขามหน่อย
ว้ายให้เบิ่งเด้อค่ะตำมะขามน้อยใส่ผักขะแยงเด้อค่ะแซ่
ใส่ผักขะแยง
โอ้ยสิได้กินบ่นะห่วยกำลังสิจับผักข้าง
บแซ่บ มาเด้อดา มาเด้อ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 
เฮ้ย บวงเธอคือสิบ่แซ่บหรอก
ทำไม
เป็นอะไร
อ้าวบวงฉันน่ะรสดี ค่ะ
ฉันนะบอกไม่
บ่วงฉันนี่ยังนี่นะ
อย่าอ่านเธอให้อ่านบ่เป็น
ตามือ
บ่แม่น การนกเป็นอันนั้น
นกนางนวลบ่ แซ่บ
แอบรักน้องนวล ได้ละโอ้ย
มาเด้อมากินตำมะขามหน่อย
บอกก็กูชื่อชกวยลูก
เออผมมักถึงน้องเพลงไซเว่นแล้วป่ะ
เออเอากับนี่ได้ลูกไอ้จอนดิ
เอาเบอร์เมียแล้วป่ะ เออ
อุ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
ซ่อนผู้มาตอนอันนั้นนะบ่ ผู้ใช้เว่นนั่นจืนกันนางกำนะบ่
นั่นแต่ว่า
เอาผู้เข้ามาตอนสังฆทานน่ะนี่
มองเข้าไปตีบานเนี่ยนะเราไปทางไรนี่ดิ แล้วก็มาตีบานนำอยู่จะจอยนะไอ้ซอน
น้องเคยพูด
มาจื้อ
น้องเคยพูดไหมล่ะ
อุ้ยแซ่บเด้
มาพี่น้องคะตำมะขามน้อย
แซ่บแล้วมือใส่มือฉันเอง
ฝีมือเจ๊เจี๊ยบ
ใส่ยังไงคะลงไปนะ
ใส่รสดีค่ะ
คันเมียผู้น้อยใส่ให้กัน
มีปูน้อยใส่แซ่บขนาดนี้
จากตา
ก็เป็นไง
มันสม
โอ้ยใช้น้ำตาลตั้งบวงหนึ่ง
นี่ก็นั่งอยู่หน้าบ้านค่ะ วิสาของเธอน่ะคือบ่อยากเลิกเนาะ รับเดียเป้าเด้อพี่น้องอย่าว่าสันวัดดีตั้งแต่สมัยอันบุญบ้าน แต่มีบุญนะเดี๋ยวช่วงนี้บ่มีบุญแล้ว
ตั้งแต่โควิดเปิดมา <laughs> เบิดบุญแล้ว
เบิดบุญแล้ว เดี๋ยวนี้พักกันเบิดบุญแล้วค่ะบ่มีบุญบ้านบุญหยังค่ะมีบุญกับบ่ได้เฮ็ดได้งานได้หยังกัน
โควิดก็เจ้าไปงานนะพี่น้อง
อาศัยแต่ไปใส่บาตรวันศีลเอา
แม่น
ได้แต่เข้าวัดค่ะ
เข้าไปเห็นยังคะ
ไปใส่บาตรนะได้อยู่คันบ่ใส่บาตรก็บ่ให้ไป เข้าไปทำอะไร เธอไม่ออกฮอนเหรอ
เรื่องของห้องนะ
เดี๋ยวเราก็จะฉีดยากันแล้วมาฉีดวัคซีนกันแล้วจังหวะ
วันที่จะได้ค่าสิบบ้านเจ้า
ยังบ่หูนี่มีแต่ไปลงทะเบียนมา ให้เอื้อยไปลงอยู่
ว่า เธอเท่าไง ฉีดวัคซีนฉีดเข้าอัน ก้นหรือขีดเข้า <laughs> ไอ้เธอก็ถามฉันนะ
กินเอาบ่ได้บ่เนาะมันจังบ่เจ็บ
หยอดอ่ะบ่
นะหยอดเอาขึ้นเล็กน้อยนั่นนะ
แล้วไม่ฉีดเขาจะโพกอยู่ค่ะ
ใส่สะโพกมีอยู่บ่คะ
มีฉันเอาไว้อยู่เฮือนค่ะ
สีเขาคือแบบว่าเนี่ยคือบอไซแบบเป็นแคปซูลแล้วก็แบบ เข้าไปในดังแล้วก็ป้าไว้เนาะให้มันละลายนะ
อ๋ออีนี่จะหายใจได้ดิ
เอาเข้าเงียนขวดเกลือในสระ
อ๋อ ฉันก็สิย่านคือนั่งคนในคลิปนะ ได้ย่านเห็นบ่
บังหนวดปะ เขาเอามาแย่เข้าไปนั่นแล้วก็ยู่มือออกแล้วก็มา
คนกัมพูชาได้นะอันที่ว่าย่านมันน่ะผัวอยู่ นางย่านย่านกับย่านโพดย่านโพดเลยบ่แล้วจักเทื่อ
อย่างเขาแย่ดังใส่เนาะ
นางเสียวบ่นี่ไง
เดี๋ยวพักกันยังหน่อยไปไรเนาะ
บัดผัว บัดผัวเสื้อบัดผัวแพงไอ้บ่ได้เสียวปานนั้น
เดี๋ยวพักกันยังหน่อยเลย ว่าเสียวกว่าหารอีก
ก่อนแอลปั๊บตัวบ่
อืม ผัวแทงนะผัวบริปันอันนี้หมอเห็ดปัน
ว่าไปพี่น้องว่าไป
แซ่บแซ่บแซ่บ
ว่านอกหัวม่วน
ว่ากับบ่ยังม่วนปานใดทาง
เป็นยังคือบ่ม่วน
หัวเลยหน้าเหี่ยวค่ะ
เขาไปจากไหนเฮียก็จะว่าให้หัวหลายๆ
โอ้
เอิญ
ยก็เขาฉันหัวลายนี่แหละจังหน้าฉันเหี่ยวนั่น
ก็ดีแหละจังได้เอิญมาริ้วรอยแห่งความสุข
แม่นบอก
เออประมาณเท่าเผาได้
บ่ได้ข่าวได้นอกพี่น้องเอ้ยอันนี้เนี่ยมีแต่ริ้วรอยแห่งความสุข
ริ้วรอยแห่งความสุขหัวบ่อย
แต่ได้แท้เพิ่นเฒ่า บ่ได้แท้เพราะว่าเพิ่นเฒ่า
เจ้ากินน้อยเจ้าสิเจ็บท้อง
เอานั่นแหละ
เจ้าเที่ยวของน้ำ
โอ้
เดี๋ยวนี้กูกันยิ้มแห้งบ่ได้อยู่ เนี่ยว่าสายยุ่มกูมัน สายยุ่มบ่อยากค่อยดี
นั่นแหละไปแล้วเอิญมูนพวก
ไปซ้าย
ไปเมืองซน
รู้น้ำเนาะ
ไปเมืองซน
แต่เมื่อจอกเมืองโซนประมาณนั้นแหละ
อีปรอกเตอ
เมืองซนแหละบ่เอิญ
ฉันก็บ่ได้ไปได้อล่ะเขาว่าหา
นั่นแหละเนาะ เจี๊ยบ คำมาแล้วรู้สึกว่า
ว่าเนี่ย
มิดจัดโลด
เนี่ย ยังไม่เจอ
ค่าส่วงอันค่าส่วงฝนตกนี่แหละทางเปื้อนนี่แหละนะ
ทางเพื่อนอะไรบ่ได้ไปแต่ถ้าก้าวแล้วโอ้ยมึงใส่ปักจ้า
สู้นะมาพาวโกบ่เนี่ยนะ พาได้กูกับบ่เมา กูบ่ได้กินเข้มเกลือมาแล้วนะแต่กูบ่ใหม่
ไปเอาน้ำมาใส่ครับ แต่เอาตีนสินมามัดปืน
ไอ้ทำจังไหม
อืม
จริงๆแม่กับบ่มีเลย
แกกลกูใส่มา
ติดจิตละซ้ำกันเลยตัว
ไอ้ละสาวกับบ่มี
แม่กุลเด้
ไอ้เฮ้ยมันคือเห็นตาดีตาห้ามันแต่ กูบ่าว ตอนเด็ก กูเลย
อาปุซัง
บ้าๆนะ บอก
อันเนี้ยอาปุซังน่ะ200
จะพา
เมตรก็เห็นค่ะ
ตาดีดี
คัน คันกระเทยเดียวคันกระเทยหมู่เดียวกันเด้
ว้ายสิต่ำก็ยังบ่เห็นค่ะ
บัตรตัวหนังสือนี่อยู่ในจอนี่ก็ยังบ่เห็นนะคะบัตรผู้ชายอยู่ผมก็เห็นจะเป็นนางเจี๊ยบ ตาหากินครับ
จะกระแปลกอยู่ค่ะ ตัวหนังสือในโทรศัพท์อ้ายเบิ่งจ้องแล้วจ้องอีกบ่เห็นค่ะ
บ่เห็นค่ะ
ผู้ชายนี่เห็นแต่200 เมตร
200 เมตรข้างมาเนี่ยโอ้ยเห็นแล้วค่ะ
บ่เป็นไผ
รูเบิด
ค่ะ ใส่จะคนจะคนก็เห็นเบิด คันภาษาย นางบอก
แต่ก็ยากเด้อ
เลิก
จะกับบ่ได้มีผู้ใดมาหาเด้อค่ะ
เฮียเห็นยังล่ะ
นะเฮ้ย
บ่คือบ่หลายคนบ่
ผู้ บ่เห็นอัน200 เมตรทางมีคนมาหา
ยังมันคือมักว่าออกสื่อบ่
ฉันไม่ได้ว่าออกชื่อฉันว่ากับเธอเดี๋ยวนี้
พี่น้องไปได้ยินแล้วว่า
เพิ่นบ่ได้ยินดอกเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นก็ฮู้ขี้พืชฉันแต่ว่า
เอ้า
เพิ่นก็ฮู้แล้วว่านิสัยอะไรสิ
ความจริงเธอสิไปแอนนั่นอีหยัง
อย่าให้ฉันได้ฮู้ประวัติเธอนะ
กะฉันบ่มีละ
เออ เทียงหน้าน้อยเขาจะล่มมาแหละบ่แม่นติ
กล่องเพื่องจนมุ่นบ่
กองเฟื่องกา บนจะขับรถไปจูดกองเฟื่องเพิ่น
เป็นนั่นหน่อยเป็นนะ
มันบอก
ตรงนี้นะ
นั่นเด้ เลิกเทียงตกปุเพื่อมาลา ไม่มีอะไรล่ะค่ะกินแล้วก็นั่งเมามอยกันบ่มีเวียกมีงานเฮ็ดติเพิ่นว่า
ตก ตกลงไปขอกลับขึ้นมาเอาต่อติ สิบ่เจ็บบ่ปวดบ่สิบ่ได้ย่างบ่
อุ้ยเผาปืนมันจะปาก มันสินั่นได้ เผาปืนมันได้บ่ได้ได้
จอบมาเด้อมันหูดีจ้ะ
FC ลุ่มด่า บ่ได้เว้าพื้นค่ะบ่ได้เว้าพื้นเว้าความจริง
นางก็ดีเด้อนางก็ได้
อะไร
นางก็ดีอยู่นะ
บ่ดีนะไดล่ะมันจะปล่อยเธออยู่นั่นดิ
น้อยต้องไปน้องกูแน่นางก็ไปนะคะยามกลางคืนนะคะขี่รถแล้วก็พ้นกับซีเลยไปปล่อยค่ะ ไปหาผู้ชาย
ไปวัด
ไปบ้าน
ญี่ปุ่น ควงขวงอยู่ใส่อ้าวเพิ่นที่แรกเพิ่นสิมาให้กูพาไปงืดตายแล้ว เพิ่นก็บายเบี่ยงแล้ว ของฉันเป็นสิได้เคยเนาะ
ไป ไปกลางคืน
เพิ่นสิมาให้ฉันได้พาไปหาผู้ชาย
อยู่วัดป่า
โอ้ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่นางเด้อว่ะ
ผู้ชายยังสิอยู่วัดป่าก็จ้างว่า
<laughs> คือว่าฉันได้ยินแอบได้ยินอยู่มื้อนั้นว่าอัน อีหยังก็เอามาล่าว่าอัน เตือนพากันไปหาอะไรอยู่วัด
อีหยังเนาะสุคือมาเว้าเกี่ยวแต่กะบัดกะบาแท้ สุไปทำบุญติบ่ได้บาปได้เบิบแล้วเนาะเฮาทุกคนก็ได้บุญเฮาก็ได้บุญก็ว่าสาธุ
อืม
ไปวัดก็ไม่ได้ไปทำบุญตอนนั้นเลยเด้อ บาปกินหัวเนาะพี่น้องเนาะไปสิพาไป
มันก็ลดลงลดลง บ่ได้ซื้อ
แต่อีหยังอีกแหละ
ปวด ปวดอันนี้
ก่อนไม่ได้ส่งแต่แหละ พอดีกิน
ถ้าว่าใส่น้ำตาลน้อยปวดป่ะจ๊ะ เนาะ
บ่วงนึงกูนะ
เออ
ก็ไปว่า
กันหน่อยเลยปะคามันสมสมัยเธอว่าใส่บวงเดียวมีใส่กิโลหนึ่งโล
ใส่
แต่เป็นแต่ก็เป็นร้านมา
ว่าบักคามหน่อย
ขามหน่อยอันนั้นแล้วเนาะ
ใส่ต้มกบนะ แซ่บก็ดอก
แม่นเลยเนาะตกกบหน่อยเนาะ
มาข้ามหน่อยใส่ต้มกบ แล้วก็ใส่ผักขะแยงหน่อยนึง
เฮ้ยเบอร์มันเคี่ยวนะหมดแล้วก็แย่งนะหน่อยพวกไปจ้ะ
มันเบิด
มันเบิดตัวนี้
เอ้ยกินข้าวทั้งปากทั้งก้นกันยิ้มนะคะ
กินอยู่ก็ว่าเรื่องโกด
มีหยังล่ะยิ้ม เออ
ตำมะขามสายด่วน
ฉันยิ้ม
มาได้อพี่น้อง
โอ้ยกินจนเบิดแล้วงั้นเออ
เอิญให้อยากน้ำลายดิน้ำลายไหลน้ำเด้ขนาดเนาะ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
หูโพดว่าน้ำลายไหลอ้าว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 
แซ่บคัก
เขียวเขียว
เอ้าใครว่าจังเขียว
เจเจียเป็นคนตำ ตำนะกะตำแซ่บแซ่บ
ทำไปเลยเคี่ยวเลิกค่ะ
เขียว
ให้มักม่วนซื้อ
ค่ะ
เนย เขาเอิญมาเคี้ยวเขาเอิญว่ามักม่วน
ฉันกับมากมวนคือกันฉันคือบ่มวน
เอาเธอม่วนบ่เธอถึง
อาจจะสิม่วนได้จังได้ขนาดผู้ชายส่งจิกหล่อนยังบ่หูเรื่องหูราว
ไปอยู่หน้าละวงนะ อีหยังก็เคยในใดเกาะ
เพิ่นยังเลี้ยวหา ให้สุกให้
บุญบ้านนั่นก็เฮ้ยบุญบ้านนายุง
ว่า
บรร
บอก
ณคำนวณ
โพนโพน
เออบุญบ้านนาคำนนเฮ้ยไอ้บุญบ้านนาคำนนละ
อันนั้น
โอ้ยนั่นบ่
กา ผู้ชายนั่นก็พากันเต้นเมาม้อยกันเท่านึงพอปะ
ป่ะ
ปะ นั่นก็บ่ฮู้จักอีหยัง นั่นก็บ่ทราบว่า
เอ้าส่วนกูไปใส่กูเต้นกูม่วนเลย
เอ้าอ๋อ ผู้ชายน่ะจักชวนกูไปยังวะน่าว่า
ป้าบอก
ปะ เอากระทามา สีมึงไปยุกูบูจะเอาชวนไปใส่ปะ โอ้ยมาเล่ากันละกาหัวจะสิตาย
บ่ได้แม่เด้อผู้ชายชวนป้าน่ะบ่ได้ไปใจใด
อยู่ เฮ้ย บัดพ่อหู้ตัวผู้ชายส่วนไปอันใดอันหนึงละกานำไปหาผู้ชายน่ะบ่เห็นแล้วแต่เขาไปใส่แล้วเขาไปกับผู้ใหม่แล้ว
เสียดาย
ก็พูดว่าดังสี
เขาว่าเงืองงานเนาะเด้อเด้อดาบริสแตกเขาว่า
เออ
แต่บ่ได้ฮู้ อีหยังแต่ว่า
คันกูนะแต่เขาเลี้ยวเบิ่งกูกับไปแล้วไอ้แววอะ
เขายังบอกอยู่ว่า
กูบ่ได้ให้เขาบอกว่าป้านะ
กูนี่บ่ได้ท่าให้เขาส่วนบอก
เออ เขาเลี้ยวเบิ่งหน้านี่ก็ไปแล้วนะ
แค่เขาเลียวเห็นหน้ากูก็ฮู้แล้ว
นางเป็นคนจริง
เด้อเด้อดาดาบ่ได้กินแล้วคือสิ
ว่าบ่ศึกษา ดูว่านางแกล้งอ่ะซื่อๆแบบ
เก่งอาจจะแตกยังอยากสิตาย
เอา
จะเขา
เก่งเถื่อยังบ่เป็น
ป่านนี่แหละก็ถ้าเพื่อนนั่น13
ก็ยัง
14กันยังว่าในนสู
บ่ฮู้คือกันว่า
อันนี้30 40แล้ว
โอ้ ยมันก็มือนี่บ่าวมึงไม่สวนกูแล้วกูสิไปแล้ว
ค่ะ
เขาก็ยังบ่ฮู้คือกันว่า แนวใด
วันนี้เนี่ยกูสิสวนเขาเองกูไม่ได้หายเขาสวน ได้มาก เบิ้งกูสิสวนเขานี่
แล้วก็มากินตามบักน้ำน้อยบ่
บ่สวนได้สนี่บ่ได้สวนได้ แต่ผู้ชายก็จังสิสวน
นี่แหละผ่านไปบ่
หนทางน่ะนะเนาะอย่าคือไปว่าขี่พวกรถแข่งเนี่ยเอาอยู่ นั่น
โอ้โห
ยืนยใหญ่บ่
เอ้าเบิดมาสู่เบิดซื้อหั่น
เบื่อสินะ ตาดิมือด้วย อะไร
นั่นแหละยังให้เจ้านี่เขามาโซสลีละอยู่โซกามอีกเลย
ไม่ใช่ เอวเมื่อกันนะ
แล้วกูบ่มี
อียังจะมาเบ็ดกับเบ็ดนี่หรอ
เอ้ามันบ่มีอีหยัง
ขนาดเบ่งออกไหมฮะ
มันไม่ใส่มันเขาบอก
ก็มีเหรอวะเฮ้ย
คือว่าน่ากะกินอยู่กรอบๆแก็บๆ
โซสลีละ
เอาเข้าไป
ก็มันกินลงไปนิดนึงมันก็แน่นแล้ว
แห้งกะกิน อย่าไปเฮ็ดใส่พี่น้องแบบนั้นแห้งก็กินสมมะขามน้อย
ปะต๊ดแป๊ด
พระเจ้าเพราะว่าเฮ็ดอึงลืง
อ๋อนะอันนี้ปัดจ้อยอยู่ไหนลูกขึ้นดู
แต่พุงกุนออกได้
ผัดคือมีพุงจะจอยแต่แบบนี้ ผูกคือแม่มานแอวจะใส่พี่นะจืดจืด
พี่เด้อแอบอยู่พี่เด้อ
ยังเลย อย่าเด้อเฮ้ยอย่านุ่งสินลายพื้นนะจะได้ผันม่านคือเมียตาเป๋เด้อ มาเถอะ9 ปีก็ยังบ่ออก
บ่ได้ ก็มีอยู่ แต่ว่ามันกบอุ้ยลุย หาแอบบ่พอกันพี่น้อง
แต่ก็ยังใคร
จืดจืด
สโลว์ปุ๊
ฉันเป็น
บ่สนัง
ก็ดี
คน
กระโตใหญ่
แหละสูมีน้ำมีนวลอย่ามาเบา
กระตุก
สันปะกระโตใหญ่อลีสนะ
ฉันเป็นคนกระตุกเป๋นะ
ฉันไม่อยากเว้า
สันในเนี้ยพอสันขั้นสันในแม่สันกระโตน้อยอยู่
ฉันก็ได้แนวพ่อฉัน
ตัวใหญ่
บ้าแล้วจอยก็หันแล้วมีเอว
ของจะที่แล้วก็ พอถึงว่าอัน หุ่นแล้วนะแล้วจ้อยอยู่ตัว
งับรักโด
แต่ว่าโค้งแล้วก็ใหญ่เติบเลยพอเนาะพอจะเนาะ
ช่วงเราเป็นหนุ่มแล้วก็ไปจ้อยเด้อ พอฉันหลอกขึ้นอย่างนี้
ม่วน เฮาน่ะอยู่กับพ่อตั้งแต่ฉันม่วนนั่นเราหันไห้พรนะ
เออ
ม่วนเสียงเราตั้งม่วนเนาะ คือว่าเสียงเราก็เอกลักษณ์อันนึงคันสมมุติว่าเป็นบุญเป็นหยังอยู่ไสนี่คันเป็นว่าเราเว้าแล้วมันจื้อเสียงเราแบบ
เมื่อแหละล่านะแม่ รับพี่ละน้องจากนอน
เอาเบิร์ดแล้วพี่น้องมาค้ามอันตามมาค้ามกับเบิร์ดค่ะ
พี่น้องมานั่งเบิ่งโอ้ยกูอยากนอนเด้
น้ำลายแตกจากๆเลยนะ
อ
คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางในเด้อจ้า
จ้า ฝากซ่องในนะจ้าเจออนลอเซ่จ้าฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็กดติดตามให้เจออนในเด้อจ้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นางด้วยนะจ๊ะขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ
และก็ฝากเจซีด้วยนะคะนักร้องน้องใหม่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีแล้ว จะเป็นนักร้องน้องใหม่อหย่าง นักร้องเข่าปานนี้ก็ยังสิอยากมาอัน
เป็นผู้บ่เฒ่าฟ้าโลงแง้มถาอยู่
<laughs>
ไป